สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีเนี่ยมือแรงครับผม
ดียามมื้อแลง
ทอดปลานิล
ทอดปลานิลทอดปลานิล
ทอดปลานิล
กินกับตำบักหุ่ง
ใส่กับตำหมกฮุงครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือ ตำหมกฮุง
ทอดปลาก่อน
ทอดปลานิลตัวใหญ่ โอ้น่ากินครับ
น่ากินตัวใหญ่ๆเลยเฮ็ดแบบนี้น่ากินอยู่
อืม
ใหญ่ดี
ปลานิลสวยๆเลย มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อครับเด้อ
สวัสดีจ้ามากินข้าวแลงกันเด้อจ้า มา ตำบักหุ่ง ขอปลาเนี่ยเด้อ เอา
หยิบเอาดิล่ะ
เออ อุ้ย ปลาตัวใหญ่ๆ แซ่บแซ่บ
แจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋ว
ไม่เกี่ยว
ปลาทอดแจ๋ว ปลาทอดก็อร่อยนะแต่มันหอดจะบอก
สวัสดีครับ มา กินข้าวแรงน้ำกัน
กินดอกซ่อน
เป็นไอโคตำสม
อืมอืมทำมากับมัน
อืม ตำบักหุ่ง
แจ๋วเลย แจ๋ววะ
ได้อยู่ ทอดปลานิ่นโอ้ อืม
ปลาบ่
อืม ทอดปลาเองครับ
ตำบัก
ตำบักหุ่ง
สุดยอด ขออนุญาตกินมือด้วยจ้ะ กินต้องกินมือ
ตามสบาย งัวเปื่อยๆ
กินกับตำบักหุ่ง
อืม แตงโม แก้เผ็ด ตำหุ่งเป็นไง
แซ่บ
เอาความจริง
แซ่บอยู่จะตรวจทำไมแซ่บมา
แต่โบโก้
แซ่บเลย
กูเนาะ
ในการเลย
ก็ความเป็นจริงก็อร่อย ปิดแก๊สหรือเปล่า
อืม อืม หางว่ะ อืม อร่อยอีก
แซ่บ
อืม
ไม่ได้โม้
อืมเฮ็ดยังไงเบิ่ง อืม แซ่บ อืม
น้ำไปใส่
โก้
หวานหวาน
ให้เจ้าน้ำ
อืม สุดยอด สุดเยก
เขาเต้น
<laughs> เอา มาโผล่หัวพลรอนอยู่นี่ตกใจเบิด มันบ่อิ่มบ่
มันไปกินเขาเอื้อยมันอีก
คุกให้อีกแน่ก็ได้ว่าซั่น
พูนเขาเอื้อย
สงสัยบ่อิ่ม
ไปกินเขาเอื้อยยังบ่แห้ง แสบแสบปลา
อืม
ตัวกรอบๆนั่นน่ะมันตัวนี้
หืม
ตัวกรอบๆนั่นแหละ วางลงเอาเลย กรอบกรึบกรึบ
พวกก็บ่กินนี่หางงัว
หืม
บ่อยากบ่
บ่
กินจุเบื่อบ่
บ่เบื่อ
แต่บ่อยาก
แม่น
อืมอืม
แนวใดวะ
อืม
บ่เบื่อแต่บ่อยาก
แต่ว่าอยากกินซื่อๆนี่แหม
เอา ให้แล้วก็บ่เอา
ตีนมันน่ะ
หางมัน
หนังมันเป็นยังไง คือกันบ่
อืม
นึกๆเพื่อนเลย
อืม
ขนาด
กินก็ตำบักหุ่งมันจะถือกันจ้ะ
แปลกๆเรากินกับตำบักหุ่ง
เป็นยังไง
เหมือนยำเลย
เหมือนยำ อืม อร่อยเหมือนเดิม
โอ้ย แง่ โกะ โกะ <laughs> แซ่บ
มันจังสีทรายหัว บัดจังหนึ่งนะ ก็มักแต่ท่าน
ฟัน
ตัวเดียวอันเดียว คึกแค่มาแรง
อีหยังเสร็จ ก้นก็ขอบบ่
อืม
เขาก็ เขา
อืม
เพิ่มเพิ่ม
ของแซ่บต้องเติมเลย
พ่อฉีกหนังงัวให้มันเนี่ย เพราะมันอยากกินเนาะ อ่ะ เอา อืมมันอยากกินหนัง
มา
อืม คุณยกไปบีไปเลย ฉีกกินเลย แซ่บๆ อันนี้ปลามาบ่เฮ็ดแบบนี้
ปลาหลุม
อืม
มันจะรุ่นนี้เหรอ
ถอดละแซ่บหนึ่งก็แซ่บ
อืม
ทอดเจ้าสุดเนาะ
อืม
กรอบ ทอดเจ้าสุดเนาะ
อืม
กรอบ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ กับเมนูปลาทอดส้มตำ แตงโมแก่เผ็ดเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายพอคลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายครับ